In the top form จังโก้ top form
สถานีต่อไป
<laughs> สถานีต่อไปจังโก้เลียกา .com
Station
TikTok .com com com
and
Smart Cat in the top form
สถา นีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ไซสมรภูมิ
ชัยสมรภูมิ
ไทยสเตชัน
Station
Is Smart Cat in the top form
and
<laughs> สวัสดีสหาย
สถานีต่อ สะพาน
คุณกูสวัสดีแต่เช้าเลยเนอะ
Station
เหมือนเดิมนะครับทำก๋วยเตี๋ยวอยู่
and
นะครับ ยังเห็นนี่แหละ
สถานีต่อไป
ก็จะ
เรดิโอ
ดูทั้งผู้จัดดูทั้ง ดูทั้งผู้จัดดูทั้งผู้ไม่จัด
ความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ
นะครับ
ออกอากาศทุกวันตลอด
ก็ต้องดูทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง ทางนี้ทำงานเนาะ ทางนู้นก็ดูจอ นะครับ take care พี่น้องอยู่เดี๋ยวจะหาว่าเรา ไม่มาดูใจจะว่า